สวัสดีครับ ไม่มีใครเลย มีหนึ่งคนแล้ว สวัสดีครับ พอใส่แล้วเป็นแบบนี้เลย สวัสดีครับ ไม่มีใครเลย พอใส่แล้วเป็นแบบนี้เลย
เข้าใจ
ราคาไม่โหดเหมือนหน้าตาผมนะราคาน่ารัก
ในความรัก เมื่อเธอได้เดินเข้ามา
แต่หน้าตาอาจจะดูโหดไปหน่อย
จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่ง
ขอบคุณคนดู 7,000 คนอ้าวไม่ใช่ 7คนนี่ว่า
ได้รู้ได้ซึ้ง
ผมสู้แบบผมมีแฟนแล้วผมได้ทำงานกับแฟนโอเคแต่ถ้าแบบแฟนผมไม่อยู่แล้วเอาผมไปทำงานผมจะ happy มาก ความรู้สึกผมเป็นแบบนั้น ขอโทษครับ